กราบสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราไก่สับทำง่ายๆไม่ยุ่งยากทำยังไงไปดู ทำไงหน้าทำยังไงเอ่ยทำยังไงหน้าทำยังไงเอ่ย อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกุดบาทเย้ กดที่กดสิ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมโขลกลงไป ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ผัดให้หอมเตะจมูกคุณค่ะ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ใส่ไก่สับหรือบดก็ได้นะคะ ค่อยๆผัดจนเนื้อไก่สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะ
เราจะค่อยๆผัดไปนะครับพี่ๆ ค่อยๆผัดไปนะฮะ โอเค เนี่ยเนี่ยผัดจนกว่าเนื้อไก่บดหรือไก่สับของเราจะสุกเลยนะครับ เนี่ยค่อยๆผัดไปนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับผม ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่นะครับ
ใส่ถั่วฝักยาวกับพริกแดงหั่นแฉลบนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายปลายช้อน ใบกะเพราตามชอบ ใส่เยอะหอมเยอะ ใส่น้อยหอมน้อย หลังจากนี้ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จกับเมนูกะเพราไก่สับ สูตรนี้อร่อยแน่นอน น้องนารา confirm วันนี้น้องนาราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป ก่อนตักใส่จาน อย่าลืมชิมก่อนนะคะ ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะคะ โอ้น่ากินมาก น่ากินที่สุดเลยฉันจะกินละ พี่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ติ๊ง